ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง ThundyzChanel วันนี้ก็มีหนังจะมา spoil ให้ฟังเรื่อง Raw เรื่องย่อประมาณว่าเด็กสาวที่เข้าเรียนในคณะสัตวแพทย์ เธอกินมังสวิรัติมาตั้งแต่เกิด แต่วันรับน้องเธอโดนรุ่นพี่แกล้งให้กินเนื้อดิบ หลังจากนั้นเธอก็เสพติดการกินเนื้อมนุษย์ หนังเริ่มเรื่องมาที่รถคันหนึ่งเสียหลักไปชนต้นไม้ เพราะโดนหญิงสาวคนหนึ่งตัดหน้า และหญิงสาวคนนั้นก็เดินไปที่รถอย่างน่าพิศวง แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่จัสติน นางเอก เธอเกิดมาในครอบครัวมังสวิรัติเลยไม่เคยทานเนื้อสัตว์ตั้งแต่เกิด เธออยู่ในร้านอาหารแล้วได้สั่งมันบดกิน ระหว่างที่เธอกำลังทาน ก็เหมือนจะมีเนื้อสัตว์อยู่ในมันบดด้วย แม่เธอที่เป็นคนเคร่งมากๆ และกลัวลูกสาวจะแพ้ ก็ได้ไปต่อว่าพนักงาน วันหนึ่งเธอได้เริ่มเข้ามหาลัย พอมาถึง แม่เธอก็ให้โทรหาพี่สาวให้มารับ แต่พี่สาวเธอไม่รับสาย พ่อกับแม่เธอก็กลับไป ขณะที่จัสตินเริ่มนอนในหอมหาลัยในคืนแรก ก็มีเสียงข้างนอกที่วุ่นวายไปหมด แล้วได้มีชายคนหนึ่งเข้ามา เขาบอกว่าเขาเป็น roommate เธอ จัสตินก็บอกเธอขอ roommate ผู้หญิงไป แต่ roommate ก็บอกว่าเขาเป็นเกย์คงทดแทนกันได้ แล้วได้ชวนเธอออกมาจากห้อง ก็เจอพวกรุ่นพี่แกล้งรื้อเสื้อผ้า แล้วที่นอนโยนลงไปทางหน้าต่าง แล้วพวกเฟชชี่ก็ออกมารวมตัวกันอยู่หน้าห้อง รุ่นพี่ก็บอกให้ต่อแถวกัน แล้วสั่งให้พวกรุ่นน้อง วิ่งลงไปในลิฟต์จนไปถึงที่ที่หนึ่ง ก็สั่งให้พวกรุ่นน้องคลานมารวมตัวกัน จัสตินก็ได้คุยกับ roommate เขาชื่อเอเดียน พวกรุ่นพี่ก็เปิดประตูบานหนึ่ง ข้างในนั้นเป็นเหมือนผับ แล้วได้ให้รุ่นน้องเข้ามาเที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนาน ยกเว้นจัสตินที่เธอกำลังสับสน เธอรู้จักเอเดียนคนเดียว และกำลังจะเดินมาหา ก็เห็นเอเดียนกำลังจูบกับผู้ชายอยู่ เธอเดินจนไปเจอพี่สาวเธอ เธอชื่ออเล็กเซีย ทั้งคู่ก็ได้คุยกัน และพี่สาวเธอก็ได้บอกว่า เธอต้องชอบการเป็นเด็กปีหนึ่งที่นี่แน่ๆ ทั้งคู่ได้ออกมาจากผับ โดยที่พี่สาวเธอเมามาก และได้พามาที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมีพวกสัตว์ถูกดองอยู่ในโหลเพียบ และได้พามาดูรูปศิษย์เก่าที่แปะอยู่ที่ผนัง ซึ่งในรูปก็มีรูปของพ่อแม่เธอด้วย ถ่ายไว้ในวันรับน้อง อเล็กเธอก็บอกแต่จัสตินก็จะโดนแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมันก็สนุกดี พอเช้าจัสตินกลับมานอน เธอก็ได้ยินเสียงที่เอเดียนพาผู้ชายเข้าห้อง จัสตินได้เข้าเรียนในคณะสัตวแพทยศาสตร์ เธอก็ได้เริ่มเข้าพิธีรับน้อง ขณะที่พวกเด็กใหม่กำลังมองรุ่นพี่อยู่ ก็มีพวกรุ่นพี่สาดน้ำสีแดงใส่ เปรียบเสมือนเลือด แล้วได้พูดปลุกใจทุกคน ต่อมาพวกรุ่นพี่ก็ได้ให้รุ่นน้องต่อแถว กินไตกระต่ายสดที่ถูกดองอยู่ในโหล พอถึงคิวจัสติน เธอก็บอกรุ่นพี่ว่าเธอเป็นมังสวิรัติเธอทานไม่ได้ ถ้าไม่เชื่อให้ลองถามอเล็กพี่สาวเธอดู รุ่นพี่คนนี้ก็เลยเรียกอเล็กมา อเล็กก็บอกให้จัสตินกินไปเถอะ เพราะตอนเธอเข้าปีหนึ่งเธอก็กินเหมือนกัน อเล็กที่ไม่อยากให้น้องเธอมีปัญหา เธอก็กินโชว์ แล้วจับยัดให้จัสตินกิน เธอเลยต้องยอม ต่อมาเธอได้เข้าเรียน ก็เริ่มมีอาการคันแปลกๆ พอตกกลางคืน เธอเริ่มคันและเปิดเสื้อตัวเองดู ก็พบว่าผิวหนังเธอกลายเป็นผื่นแดงเป็นสะเก็ด เธอตกใจ และคันจนนอนแทบไม่ได้พอเช้าเธอก็รีบไปหาหมอในมหาลัยซึ่งตัวเธอก็ลอกเหมือนกับงูที่ลอกคราบหมอก็บอกว่าเธอแพ้อาหารแล้วจะให้ยาไปทาจัสตินกำลังเดินเข้าเรียนเธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆเวลาเดินสวนกับคนอื่นแล้วเธอก็ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งเธอไม่เดินก้มหัวเวลาที่สวนกับรุ่นพี่รุ่นพี่คนนี้ก็บอกว่าวันนี้รุ่นน้องต้องใส่ชุดไปเที่ยวผับห้ามใครแต่งตัวเรียบร้อยแต่จัสตินก็บอกเธอไม่มีชุดแบบนั้นเธอเลยโดนรุ่นพี่แกล้งให้ใส่แพมเพิร์สเข้าเรียนจัสตินเลยได้มายืมชุดของพี่สาวเธอและจะลากที่นอนกลับเข้าห้องถัดมาอีกวันขณะที่เธอกำลังซื้ออาหารกลางวันเธอกำลังมองหาอาหารที่เป็นมังสวิรัติเธอก็เห็นหมูเบอร์เกอร์ที่อยู่ในถาดไม่รู้เธอคิดอะไรอยู่แล้วได้หยิบใส่ไว้ในเสื้อแต่ก็โดนคนคิดเงินจับได้เอเดียนเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าเธอไม่มีตังค์หรือเปล่าแต่เธอก็เอาหมูมาทิ้งแล้วบอกไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่แล้วเอเดียนก็ได้พาเธอมาหาอะไรกินข้างนอกระหว่างทางก็ได้มีอุบัติเหตุรถเสียหลักชนต้นไม้ซึ่งเป็นที่ที่เดียวกับฉากแรกจนมาถึงร้านอาหารในปั๊มจัสตินเธอก็เริ่มกินเนื้อสัตว์โดยทานแบบคนหิวกระหายตกดึกเธอเริ่มมาหาอะไรกินในตู้เย็นเอเดียนมาเห็นแต่เธอก็แกล้งบอกว่ามาหาซีเรียลกินกับนมแต่พอเอเดียนไปเธอก็แอบกินเนื้อไก่ดิบเช้ามาขณะที่เธอนั่งคุยกับอาจารย์เธอเริ่มมีอาการกินเส้นผมตัวเองแบบไม่รู้ตัวสักพักเธอก็รีบวิ่งไปอาเจียนออกแล้วมาหาพี่สาวทั้งคู่ได้คุยกันเธอก็มาขอนอนกับอเล็กด้วยคืนนั้นขณะที่เธอกำลังแปรงฟันเธอก็ได้เห็นครีมที่เป็นยาทาแผลแบบเดียวกับที่หมอให้จัสตินมาแต่เธอก็ไม่อะไรระหว่างที่แปรงฟันพี่สาวเธอก็หันไปเห็นว่าขนรักแร้เธอยาวเขาจะแว็กขนให้ซึ่งเธอก็แว็กให้ทั้งตัวจนที่แว็กติดและแกะไม่ออกอเล็กเลยหยิบกรรไกรจะมาตัดแต่จัสตินก็กลัวว่าจะโดนเนื้อเธอตกใจจนทำให้อเล็กพลาดไปตัดนิ้วของตัวเองจนสลบไปจัสตินที่ทำอะไรไม่ถูกแล้วได้โทรหารถพยาบาลรถพยาบาลก็บอกว่าจะมาในอีกสิบห้านาทีแล้วให้หาน้ำแข็งมาแช่นิ้วไว้ขณะที่เธอกำลังหาที่แช่นิ้วอเล็กก็นึกครึ้มอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แล้วลองชิมนิ้วของพี่สาวเธอดูแล้วเธอก็ได้พูดว่า
อืม อร่อย
อเล็กตื่นมาก็ได้เห็นน้องสาวตัวเองนั่งกินนิ้วเธออยู่และภาพก็ตัดไปที่โรงพยาบาลอเล็กออกมาจากห้องก็ได้บอกพ่อแม่เธอว่าหมาที่เธอเลี้ยงไว้กินนิ้วเธอไปแล้วจัสตินก็เครียดแล้วออกมาอาเจียนพ่อเธอก็บอกว่าหมาของอเล็กถูกฉีดยาให้ตายแล้วเพราะสัตว์ที่กินเนื้อมนุษย์นั้นไม่ปลอดภัยถ้ามันชอบมันจะกัดอีกพอพ่อแม่พวกเธอกลับอเล็กก็บอกมีอะไรจะคุยกับจัสตินเธอพาจัสตินมาที่ริมถนนแล้วนั่งรออะไรบางอย่างพอรถคันนึงขับมาพี่สาวเธอก็วิ่งไปตัดหน้ารถจนรถเสียหลักไปชนต้นไม้คนขับตายแต่คนที่นั่งมาด้วยเขาใกล้จะตายแล้วอเล็กก็ได้เข้าไปกินเนื้อของผู้ชายคนนั้นและสอนให้จัสตินรู้จักวิธีหากินก็คือพี่สาวเธอเป็นพวกกินเนื้อเหมือนกันแล้วก็คือผู้หญิงคนเดียวกับที่ตัดหน้ารถตอนเริ่มเรื่องนั่นเองจัสตินรับไม่ได้และเดินกลับคนเดียวคืนหนึ่ง เธอเหมือนมีอาการจะทนไม่ไหว เธอออกมาจากห้องก็โดนรุ่นพี่สาดสีใส่ แล้วจับเธอเข้าไปในห้องกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ก็โดนจัสตินกัดปากจนรีบหนีออกมา เธอกลับมาอาบน้ำที่ห้อง แล้วได้ชวนเอเดียนออดออดเธอเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ และกัดแขนตัวเองแทน หลังจากนั้นเอเดียนก็ตีตัวออกห่างเธอ จัสตินอึดอัดเลยถามเอเดียนว่าเป็นอะไรกันแน่ เอเดียนเขาก็บอกเขาเป็นเกย์แล้วก็ทะเลาะกัน คืนนั้นจัสตินเข้าไปเที่ยวผับในมหาลัย เธอดื่มจนเมามาก แล้วไปทำตัวเรื้อนใส่คนอื่นไปทั่ว จนอเล็กพาเธอออกมาที่ห้องห้องหนึ่ง ภาพก็ได้ตัดมาตอนเช้า เธอตื่นมาด้วยอาการแฮงก์เธอเข้าเรียนก็ถูกคนในชั้นเรียน มองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เธอไปนั่งข้างผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็ขยับหนี จนเลิกเรียนออกมา เอเดียนก็พาเธอไปดูคลิปที่จัสตินโดนถ่ายไว้เมื่อคืน ซึ่งในคลิปก็เหมือนอเล็กกำลังเอาแขนศพผู้ชายคนหนึ่งมายั่วให้เธอกัด ท่าทางของเธอก็เปรียบเสมือนสัตว์ ซึ่งก็มีคนมามุงดูกันเพียบ แล้วเรื่องของเธอก็ดังไปทั่วมหาลัย เธอโกรธพี่สาวเธอมาก แล้วได้เข้าทำร้ายอเล็ก เธอโดนอเล็กกัดหน้า แล้วพวกเธอก็กัดแขนของกันและกัน ต่างคนต่างเจ็บและหยุดกันไปเอง โดยคนแถวนั้นก็ถ่ายคลิปไว้กันเต็ม ตกกลางคืน อเล็กก็ทำแผลให้ แล้วทั้งคู่ก็ส่งซิกอะไรกันก็ไม่รู้ ซึ่งจัสตินเหมือนจะไปไขกุญแจห้องเอเดียน พอเช้ามาทุกคนในมหาลัยออกมารวมตัวกัน จัสตินก็ได้นอนกับเอเดียน เธอตื่นมาก็ได้พบว่าขาของเอเดียนถูกกัดกินจนแหว่งและนอนตายอยู่ข้างๆ เธอก็ได้พบว่าอเล็กเป็นคนฆ่าเขา เธอเหมือนจะโกรธอเล็กแต่ก็โกรธไม่ลงแล้วพากันไปอาบน้ำ เวลาผ่านไปพี่สาวของเธอติดคุก แล้ววันหนึ่งจัสตินก็ได้คุยกับพ่อ พ่อเธอก็ได้เล่าให้ฟังว่ามันเป็นความผิดของพ่อกับแม่เอง ที่ไม่หาทางออกตั้งแต่แรก พ่อเธอได้โชว์รอยแผลเป็นให้เธอดู เธอก็เข้าใจแล้วว่าที่เธอกับพี่สาวเป็นอย่างนั้นมาจากกรรมพันธุ์ ซึ่งแม่ของเธอก็เป็นเหมือนกัน แล้วหนังก็จบสรุปตามที่ผมเข้าใจนะครับ คือเธอกับพี่สาวอ่ะเป็นแบบนี้เพราะได้กรรมพันธุ์มาจากแม่ แม่เธอเลยบังคับให้พวกเธอกินมังสวิรัติมาตั้งแต่เกิด เพราะไม่อยากให้พวกเธอเผยสัญชาตญาณดิบออกมา คือการกระหายเนื้อมนุษย์ ซึ่งฉากสุดท้ายอ่ะคือพ่อเธอก็รู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่จีบกัน แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าได้คะแนนไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากฟังสปอยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ